สวัสดีครับพบกับช่อง Infinity Toy วันนี้ผมจะมารีวิว Gundam 00 Raiser GN Sword 3 นะครับ ก็เป็นตัวที่ reproduct มานานแล้วนะมันมีมานานแล้วแหละตัวนี้แต่ว่ามัน reproduct มาใหม่ มี Bandai Namco ด้วย ซึ่งแสดงถึงแบบ Bandai Namco เนี่ยกล่องใหม่ๆจะมีหมดนะครับ ซึ่งผมเคยประกอบ Gundam 00 ตัวแรกแล้ว แต่ว่า มันไม่มี Bandai Namco เพราะว่ามันเก่านะครับ มันเก่าแล้ว ผมประกอบตั้งแต่ตอนมันยังไม่เป็น Bandai Namco ซึ่งความหนาของกล่องเนี่ย เห็นได้ชัดเลยว่าบวก O raiser กับ gn sword 3 เข้ามาเนี่ย คือแบบ อันนี้เนี่ยมันกล่องนี้มันมีแค่ตัว Double O กับ gn sword 2 นะครับ สองอันแค่นี้ กล่องมันก็เลย เล็กๆนะครับ แล้วก็ราคาถูกกว่าเยอะ เพราะว่ากล่องนี้เนี่ยจะอยู่ราคาประมาณ 600 ถึง 700 หรือว่าบางร้านอาจจะแบบดีดไป 800 อะไรอย่างนี้เลยก็ได้ แต่ว่าไอ้กล่องเล็กอันนี้เนี่ย Double O ตัวแรกเนี่ย มันอยู่ราคาประมาณ400 300นะครับ ประมาณนี้ มาดูอุปกรณ์แถมให้ อันนี้เนี่ยครบเลยนะครับ คุ้มหมด คุ้มโคตรๆมี beam saber ให้นะครับ เพราะว่าตัวเก่าไม่มี beam saber ให้ Action Base เอ๊ะ ไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่า แต่ไม่น่าจะมีนะ ตอนนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่า มันมีไหม ต้องดูในกล่องอีกที ไม่มีราคาเย็นบอกแล้วนะ กล่องใหม่ๆที่เป็น Bandai Namco เนี่ยไม่มีราคาบอกแล้ว ไม่มีราคาเย็นบอกแล้ว สำหรับเด็กอายุ8ปีขึ้นไปครับมีทุกกล่อง อันนี้ก็เป็น action หุ่น ซึ่งเขาเนี่ยเสียดายมากตรงที่ว่า มันให้มาเป็นสติกเกอร์ห่อแล้วมันแบบดูน่าเกลียดมากเลยนะเขาอ่ะ ก็เข้าใจนะมันเป็น HG มันแยกสีอย่างนี้ไม่ได้ไม่แบบขนาดนั้นนะ มาดูกล่องข้างในกัน กล่องเนี่ยหนาแล้วก็แบบ แน่นกล่องเลยนะของคือแน่นกล่อง ปรับกล้องเลย มีสติกเกอร์มาให้ นี่ไงสติกเกอร์สีเหลืองนะสติกเกอร์เขาซึ่งแบบมันห่อแบบ ไม่ค่อยสวยนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นแผงสี เทาสีแดงนะครับ แล้วก็ นี่จะมีชิ้นส่วนของ raiser ด้วยนะ ที่เป็นสีน้ำเงิน สำหรับผมเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะ ยากนะครับ เพราะว่าเคยต่อมาแล้วรอบนึงอาจจะแบบต่อเร็วๆได้เลย แต่มันที่จริงมันไม่ยากแล้ว อันนี้ก็ มี effect beam ให้นะครับ ซึ่งอันนี้เท่มากเลยเนี่ย มี effect beam ที่ใส่ gn sword แล้วก็มี beam saber ซึ่งกล่องเก่าไม่แถมนี่ก็ถือว่า ให้มาแบบเต็มกล่องนี่คุ้มมากๆคุ้มโคตรๆชิ้นส่วนของ gn sword 3 เหมือนกัน มี GN ชิ้นส่วนของ gn Drive แล้วก็แพ็คต่างๆนะแล้วก็หน้าอกไหล่ด้วยของไหล่ผมจำได้หมดเลยเพราะผมเคยต่อแล้วนะ ที่สีขาวทั้งหมดนะครับ ก็ raiser แล้วก็จุดต่างๆที่เป็นสีขาวนะครับ หัวขาอะไรพวกนี้แล้วก็แขนนะครับ ดูคู่มือเนี่ย คนขับก็เป็นซัสนะนะครับ ส่วนคนขับ GN คนขับ raiser เนี่ยจำไม่ได้นะครับจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร มันจะมีบอกข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วก็บอกแผงด้วย ซึ่งแผงนับแล้วนะครับ ก็คู่มือมันหนากว่ากล่องเก่าเยอะนะเพราะมันความเยอะขึ้นและแบบ detail มันละเอียดมันเยอะขึ้นด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูตอนแบบประกอบเสร็จกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอแบบไปต่อก่อน เดี๋ยวตัดคลิปไปเลย ผมก็ต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Gundam 00 Raiser ซึ่งของแถมเนี่ยก็จะมีในกล่องประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันแถม Action Base มาให้ด้วยนะ แต่ Action Base อันนี้เนี่ยมันไม่สามารถขยับได้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นี้เนี่ยมันให้ decal ที่เป็น decal ใสมาให้นะครับ ซึ่งเป็นโลโก้ Celestial Being นะแล้วก็มี decal อันนึงคือแบบเขียนว่า Celestial Being นะ ผมก็เลยเอามาติดที่ ไหล่นะครับ ซึ่งก็สวยงามดีครับ ก็มาพูดถึง detail หุ่นแล้วก็สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์เนี่ยจะมีอย่างที่ผมบอกว่าเขาสองอันนี้เนี่ยมันต้องเป็นสีเหลืองแต่ว่า เขาแถมสติกเกอร์มาให้นะครับ ซึ่งผมไม่ติดนะครับ เพราะว่าสติกเกอร์เนี่ยมันค่อนข้าง ไม่สวยนะ เพราะว่ามันเป็นสติกเกอร์ห่อ ก็มีมือเปลี่ยนมาให้เป็นมือแบนะครับ มือซ้ายมือเดียวนะครับ แต่มือขวาไม่มี ดูที่จุดแคปของตัวหุ่นกัน หัวเนี่ย เงยครับก้มหมุนได้360นะแต่ว่ามันใหม่เนาะข้อต่อมันแน่นผมก็เลยไม่อยากหมุนเยอะครับ ซึ่งตอนนี้ข้อต่อเป็น PC หมดเลยนะครับ แขนกางได้นะครับ หมุนได้360นะครับ ถ้าไม่ติด GN ข้างหลังนะครับ ต้นแขนหมุนได้นะครับ ข้อศอกครับ ข้อศอกมันมี2จังหวะนะมีจังหวะนี้กับไอ้จังหวะไอ้ที่มันอยู่ตรงกลางนะครับ ก็ข้อมือก็มี2จังหวะข้อมือมีข้อมือที่เป็นส่วนข้อมือเองแล้วก็เป็นจังหวะที่อยู่ใน ไอ้อยู่ตรงข้อมืออีกทีนึงครับมี2จังหวะ จุดแคบค่อนข้างดี แบบปรับก็ตัวหน้าอกนะครับ ตัวหน้าอกเนี่ย ขยับได้นะครับ ก้มเงยได้นิดหน่อยนะครับ หมุนได้360นะครับ หักซ้ายขวาได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ GN Drive ข้างหลังเนี่ย จุดขยับ ก็หมุนได้นะครับ360อยู่แล้วนะครับ เพื่อเอาไว้จัดท่าตอนแบบบินอะไรอย่างนี้ ก็บอลจอยตรงแกนตรงนี้ก็หมุนได้ครับอย่างนี้ก็ได้ หมุนไปข้างหลังนี้หมุนมาข้างหน้าอิสระมากๆครับสำหรับ GN Drive ข้อต่อแน่นด้วย GN Drive แล้วก็กระโปรงเนี่ยกระโปรง ขยับได้อิสระนะเพราะว่าไอ้ข้อต่อตรงนี้เนี่ยเป็นบอลจอยนั่นเอง ก็อนาคตอาจจะหลวมได้ก็อันนี้ก็มีงอแงนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่หลุดแน่นอนนะเพราะว่าแกนเนี่ยมันล็อกเข้าไปครับ แกนมันล็อกเข้าไป ข้างเนี่ยผมเคยต่อแล้วเนาะก็ข้างเนี่ยมีปัญหาหลวมแน่นอนครับในอนาคต เพราะว่าบอลมันค่อนข้างแบบ เนี่ย บอลมันแบบแค่นี้และไอ้ตรงที่ยึดมันอะ มันก็เลยแบบอาจจะมีปัญหา ในอนาคตนะครับ ส่วนขาเนี่ยขาไม่แต่ว่ามีโครงหน้ามาปิดมันตัวอื่นครับยกได้เต็มที่ครับไปได้เต็มที่ข้าง เข่าได้สุดครับเข่าได้สุดแต่ไม่สมองจะตั้งไม่มีตรงที่ขวาเนี่ย เต็มที่วันนี้ก็เยอะนะเข่าเดียวเท้าเองได้ก็มีก็หักตรงนี้ไปหน่อยไม่หน่อยเยอะเลยเท้าก็หักตรงนี้ได้ไม่ดูกินได้สักกินได้ให้ผลิต Beam Saber นะครับซึ่งเราสามารถ ขยับจัดท่าให้มันกลายเป็นแบบหยิบ beam อย่างนี้ได้นะครับหรือว่าจะท่าหยิบ beam อะไรอย่างนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยเอามาใช้กับ ตัว Beam Saber ได้นะครับ ซึ่งกล่องที่ผมเคยต่อไปเนี่ยกล่องที่มันมีแค่ อาวุธหลักเป็นดาบ gn sword เนี่ยอันนี้เนี่ย ก็คือมันไม่มีเอฟเฟกต์ beam มาให้นะครับ ซึ่งนี้สามารถแบบ จัดท่าถือ beam ได้นะ ผมชอบจับเป็นแบบนี้นะเพราะมันแน่นดี raiser ยานของ raiser นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างหลวมหน่อย แล้วก็ดึง ก็พับ รูที่เป็นรู GN ไดเก่านะ มันก็กลายเป็นแบบนี้ครับ Action Base นี้เนี่ยผมไม่ใส่กับตัว Double O นะนี่เดี๋ยวเอา Action Base นี้มาใส่ เพราะว่า น้ำหนักเนี่ยตอนติด gn ไดเข้าไปเนี่ยมันค่อนข้างหนักนะครับ แล้วก็เลื่อนสลักขึ้นมาแบบนี้เข้าไปที่ gn ไดกับ gn ไดกับไอ้ตรงข้าง gn ได แล้วก็กางปีกนะครับ กางที่มันแบบกิมมิคที่มันที่ แล้วก็จุดขยับเนี่ยสามารถขยับตรงนี้ได้ด้วยนะนี่ ก็อย่างที่บอกครับแล้วแต่คนชอบเลยครับว่าแบบอยากให้มันแบบ ท่าไหนอยู่ท่าไหนแบบ action อยู่แบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คลิปนี้อาจจะแบบ ใช้เวลานานหน่อยเพราะว่า detail มันค่อนข้างเยอะนะครับ detail มันรายละเอียดเยอะ โอเค นี่ก็ประมาณนี้นะครับ raiser โอเค แล้วก็มาดูที่อุปกรณ์แล้วก็อาวุธ part เสริมต่างๆของตัวนี้ที่มีในกล่องครับ ก็อย่างแรกเลยก็เรามาดูอาวุธนี้ก่อน เหมือนอาวุธด้วย เราสามารถเอามาประกบติดกับก็กลายเป็นแบบนี้ครับ โอเค ก็กิมิกอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถเอามาติดให้กลายเป็นแบบนี้ได้นะครับ เป็นอาวุธได้นะครับ ก็อย่างก็คือเราสามารถรวมกันนะครับรวมกันสองอย่างเราดึงอันนี้ออกมานะครับ แล้วก็ขยับให้มันให้สีเทาเนี่ยมันขึ้นมาข้างบนนะครับ มันจะมีสองรูเนาะประกบติดเนี่ยก็ง่ายๆนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ เป็นการเสียบติดโล่เข้าไปนะครับประมาณนี้ เป็นได้ทั้งอาวุธแล้วก็เป็นได้ทั้งโล่นะครับ ต่อไปเป็นอาวุธ เรียกได้ว่าเป็นอาวุธแบบรองจาก gn sword 3 นะคือก่อนที่จะเป็น raiser เนี่ยคือเขาใช้อาวุธนี้มาก่อนนะครับ ซึ่งอาวุธนี้เนี่ย สามารถแปลงเป็นดาบได้นะครับ ไม่ใช่ดาบนะครับ ปืนนะปืน เนี่ยคือผมมีปัญหามากเลยนะ ก็คือสีขาวตรงนี้เนี่ย คือมันค่อนข้างหลวมนะ แต่ว่าผมคือทำการหยอดกาวไปที่จอยแล้วก็รอให้มันแห้ง จากนั้นก็แบบมันก็แน่นเลยนะครับ ให้แก้ปัญหาแบบผมก็ได้นะครับ ถ้าใครมีปัญหากับตัว WO แบบผมนะครับ นี่สามารถถือเป็นปืนได้นะครับ ลืมบอกไปนะครับ คืออันนี้เนี่ย มีอันนี้เนี่ยเอาไว้ติดที่แบบรูตรงกลางนะครับ ก็คือมันไม่มีอะไรยึดนะ มันก็แบบหลวมๆอย่างนี้แหละ ครับ ก็เท่ดีครับก็ประมาณนี้นะครับก็จะกลายเป็นแบบ Double O ที่แบบติดดาบไว้สองข้างนะครับถือว่าแบบโคตรเท่เลยของ gn sword 2 เนี่ย ก็คือชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้เนี่ยเอามาดึงมันออกมา นี่ ก็วางไว้ก่อน อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับ กางออกมา ดึง กลายเป็นแบบดาบสองข้างนะครับ ซึ่งแบบโคตรเท่นะครับอันนี้ แล้วก็เราจะเพิ่มความเท่เข้าไปอีกโดยการใส่บีมอันนี้เข้าไปนะครับ ที่แบบถือแบบดาบใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ หรือว่า gn sword สองอัน ซึ่งโห ดาบโคตรยาวนะโอเค แล้วก็จบกับอันนี้ไป รายละเอียดเนี่ยก็ ไม่มีสติกเกอร์อะไรนะครับ ผมก็ไม่ได้แปะสติกเกอร์อะไรลืมบอกเลย คือเจ้าตัวนี้เนี่ย มันจะมีสติกเกอร์อยู่ตรงกลางที่เป็นพลาสใสนะ แต่ผมหวังว่ามันไม่ต้องติดก็ได้นะ เพราะมันแบบมันสวยอยู่แล้วนะ มันเป็นพลาสติกของมันอยู่แล้ว ก็คือ gn sword 3 อันนี้เนี่ย มันจะเป็นปืนนะครับ ก็คือจะมีรูปืนอยู่ตรงนี้ ซึ่งศาสนาจะใช้ยิงตอนที่พับเป็นอย่างนี้นะครับ คล้ายๆเอ็กเซีย ก็กาง ดาบออกมานะครับ เราก็สามารถเอาเอฟเฟกต์อันนี้เนี่ยเอามาติดกับ ดาบได้ แต่ตอนที่ติดไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถหักได้นะ เพราะว่ามันจะแบบล็อกไปเลยนะ โอเค ก็เรามาติดกับตัว Double O กัน ผมขออนุญาตถอดแขนแล้วกัน จะได้แบบ ดูชัดๆนะครับ เป็นดาบแบบนี้นะ ตอนกลางออกมาเนี่ยเราก็แบบแค่นี้นะชึบ โอเค ก็ ประมาณนี้เนาะสำหรับ Double O โอเค เรามาเทียบความสูงกันนะครับ ลองเทียบกับ Gundam Age 3 Normal นะครับ ซึ่ง Age 3 เนี่ยจะตัวใหญ่กว่า พอสมควรเลยนะ ถ้านับแค่หัวนะ นับแค่หัวเนี่ย คือตัว G ตัว Age 3 เนี่ย คือตัวสูงกว่านะ แต่ว่า คือไอ้ตัวนี้เนี่ย แพ็คมันใหญ่กว่า แต่อันนี้มันแพ็คมันน้อยนะ แพ็คมันมีแค่นี้ ก็หุ่นทรงแบบสีคล้ายๆกันนะครับ Age 3 นี่ผมก็ยังไม่เคยรีวิวเลยนะ แต่ตัวค่อนข้างใหญ่ ตัวไม่เล็กเลย Age 3 เนี่ย เทียบอีกตัวหนึ่งนะครับที่ Marvel Legends Miles Morales เวอร์ชัน Gamerverse นะครับ ก็หัวเลยกล้องเลยนะครับ สูงกว่าเยอะนะครับ อันนี้มัน1:10เนาะ อันนี้จะอยู่สเกลแบบประมาณ ถ้านับเป็นคนนะ ก็อยู่ประมาณ1:12อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แบบพวก SSF Figma อะไรอย่างเงี้ยครับ1:12ผมเคยรีวิวแล้วนะครับสำหรับ My Marvel Legends เนี่ย ก็ไปตามดูกันได้ในคลิป ตัวนี้ค่อนข้าง ตอนนี้ค่อนข้างรายละเอียดค่อนข้างดีนะครับ ชุดแคปก็ดีด้วย โอเค ก็มีเทียบให้สองตัวนะ เพราะว่าสองตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบบ มันเป็นสเกลที่แบบมันเป็นสเกล1:144กับ1:10เนาะเผื่อใครไม่รู้สเกลมัน สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe
Stepping into everything and I got no fear.